ขอแอบเมาส์กันหน่อยว่าใครอะแสบใครซนที่สุด
ถ้าวัดเรื่องความซนแสบเนี่ย ก็ไม่ต้องมองหน้ากันเลยครับ เพราะว่าก็คือคุณเองครับผม
อ่า
ไม่ใช่พี่โย
จริงๆเราจะมีความซนแสบคนละแบบครับผม
อุ๊ย
บาง
ใช
เมาส์
คนเนี่ย
่
ซนเงียบ บางคนซนแกลม
อ่ะ อู้
บางคนซนแบบเด็ก แต่บางคนนี่ซนแบบป่วน ก็ต้องไปดูกันนะครับว่าใครซนแบบไหน
พร้อมแล้วที่จะลัดเข้าไป if you wanna know Sugar to your heart เต็ม speed แบบไม่ได้โม control ใจให้ดีล่ะ เตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะ ถ้าอยากรู้ก็ลอง test it down.
วันนี้ขอต้อนรับน้องๆ NEVONE น้องใหม่มือใหม่ขนาดนี้ยังไงให้น้อง NEVONE แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สามสี่ The One in Neverland สวัสดีครับพวกเรา NEVONE
สวัสดีครับโยชิ เนฟวันครับ
สวัสดีครับตะวัน เนฟวันครับ
สวัสดีครับ พร้อม เนฟวันครับ
สวัสดีครับท่านคุณเนฟวันครับ
อันนี้เพิ่งเดบิวต์มาแบบสดๆร้อนๆเลยป่ะ เอ็ม วี ก็เพิ่งปล่อยด้วยไหมวันแรกที่ปล่อย เอ็ม วี รู้สึกไงกันบ้าง
มีคนร้องไห้
จริงเหรออุ้ยเล่าเล่าให้ฟังหน่อยดิทำไมอะวันนั้นอะ
เล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนนั้นนะครับก็เป็นการถ่าย reaction เอ็ม วี ของพวกเราครับ
อ่า
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราเนี่ยเห็น เอ็ม วี ของตัวเองด้วย เหมือนตอนแรกก็ไม่ได้ตื่นเต้นกันมากเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าจังหวะที่ เอ็ม วี มันเริ่มเนี่ยแล้วก็ใจมันก็เต้นปุบปับอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ แล้วพอผ่านไปครึ่ง เอ็ม วี ผมก็เริ่มรู้สึกมันภูมิใจเลยครับ น้ำตามันก็เลยออกมาเองอะไรอย่างงี้ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ทำงานกันหนักอะไรครับ ซ้อมกันหนักมาก แล้วก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าในที่สุดเราก็ได้ปล่อยผลงานของเราแล้วครับ
กว่าจะผ่านมาวันนี้เราต้องแบบมีเสียงน้ำตากันมาบ้างเนอะเอออยากรู้ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างกว่าจะมารวมเป็น เนฟวัน กันได้
ก็จะมีอุปสรรคหลายอย่างเลยครับที่ว่าก่อนที่เราจะเป็น
อ่า
เนฟวันซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เป็นแทนกับพร้อมอยู่ในโปรเจกต์นี้ก่อนก็จะเป็นสองคนที่ได้แบบ
อืม อืม
train
ใช่อยู่ด้วยกัน
train ไว้ก่อนแล้วก็อยู่ด้วยกันใช่
มีกันแค่สองคนตอนแรก
อ๋อ
มันเหมือนรอสองอีกสองจิ๊กซอว์ครับมาเชื่อมต่อเพื่อที่จะให้แบบจิ๊กซอว์นี้มันแบบได้ปล่อยออกไป ซึ่งก็มีพี่โยเข้ามาก่อนตอนแรกพี่โย train อยู่กับ อีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็ถูก
อ๋อ
move เข้ามาใน
โปรเจกต์นี้เพราะว่ามีเคมีที่เข้าเข้ากันมากใช
เนวันครับใช่ ใช
เอ่อ่
ใช่แล้วพอแล้วพออยู่เราก็เหมือนแบบเฮ้ยมีพี่โยคอยแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพิ่มมาอีกคนนึงอะไรก็
เอ อ
ใช่
เป็นสามคน แล้วก็สุดท้ายเป็นน้องตะวันครับ ที่เข้ามาทำให้แบบสีสันวงมันน่ารักขึ้นมีแบบน้องเล็กอะไรอย่างงี้ให้แบบได้เอ็นดูอะไรอย่างงี้
ครบ ใช่
เออมันเป็นความกลมกล่อมอะเนอะ
ใช่
พอแบบหลายๆจิ๊กซอว์มารวมกันแล้วพอมันเป็นวงมันแบบ fulfill อะ
ใช่
หลังจากที่พอแบบเออทราบแบบความเป็นมามาแล้วเออถ้าอย่างนั้นอยากรู้ว่าครั้งแรกที่แบบว่าแต่ละคนนะมาเจอกันรู้สึกไงกันบ้าง
ตอนที่ตอนเจอพี่ๆครั้งแรกก็รู้สึกว่าพี่ๆแบบตื่นเต้นครับตอนตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบพี่ๆเคยเปิดตัวกันไปก่อนแล้วก็แบบพี่ๆเป็นศิลปินกันแล้วอะไรอย่างนี้แล้วตอนก็เจอกับพี่ๆตอนแบบตื่นเต้นมากๆครับก็แต่สุดท้ายก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆได้อยู่วงเดียวกับพี่ๆก็รู้สึกดีใจมากครับ
ของโยนะครับคือโยก็อยู่กับอ่าอาจจะอยู่กับคนที่โตๆมาก่อนหน่อยนึงใช่ก็แบบยังไม่ได้สัมผัสบรรยากาศเด็กๆตอนเจอครั้งแรกพอมาน้องๆก็จะแบบ
อ๋อ
มันจะมีความนุ่มนวลมันจะมีความหวาน มันจะมีความแบบเสียงแบบเสียงแบบเด็กๆ
soft soft
soft ๆแต่ตอนนี้ไม่ใช่งั้นเนาะ
เอาเอา
ตอนนี้คือซนซนกันมากๆ แล้วก็ดื้อกันมากๆ ใช่ แต่ก็เป็น first impression ที่ดีครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็กลับมาเออมีความแบบสดใสขึ้น จะพูดอย่างนี้เหมือนอายุห่างมากมันก็ไม่ได้ห่าง
เอออายุห่างไม่ได้ห่างกันมากใช่ไหม
ไม่ได้ห่างกันมาก
อ๋อไล่ๆกัน
ใช่ครับแต่นั่นแหละ first impression ก็คือดี
เจอครั้งแรกรู้สึกไง ก็ตอนแรกแฮนเจอพองพี่โยมาก่อนแล้วแฮนตอนแรกแฮนเคยรู้จักกับพอคนแรก
อ่า
ก็แต่ตอนนั้นไม่ได้สนิทอะไรกัน ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลย พอมาเจอกันอีกทีก็คือทั้งพอทั้งพี่โยเจอที่ค่าย ตอนนั้นเป็น BRIQ ก่อนแล้วก็แบบเหมือนคุยกับพร้อมเยอะสุดตอนนั้น
อืม
เพราะว่าเราแบบอายุใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยแต่พอแบบมาเริ่มเป็นโปรเจกต์ NEVONE ก็คือคุยกับพี่โยเยอะขึ้น มากๆ ก็รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้น่ารักมากๆแบบเขาแบบมีความเป็นตัวเองสูง เขามีความมาเติมเต็มเราในสิ่งที่เราขาดอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็สุดท้ายเป็นน้องตะวันก็น้องตะวันก็เป็นแบบเด็กที่น่ารักมากๆแบบเป็นเด็กที่เรียกว่าไงอ่ะเป็น
เป็นความสดใสให้เราไหมอ่า
ใช่ความสดใสให้เราใช่ให้แบบ
เหมือนวงเรามันอาจจะมีแบบแบบอาจจะมีมุมเด็กแต่ว่ารู้สึกว่ายังเด็กไม่สุดแต่พอ
อ่ะ
ใช
ตะวันเข้ามานี่คือเหมือนได้ฟื้นคืนชีพความเป็นเด็กอีกครั้ง
่ ไปสุด ใช
เออ
่
มีวิตามินหลายแบบ
ชีวิตใช่เหมือนแบบเป็นยาวิตามินหลายแบบ
ใช่
ทำเป็นเล่นไปเลิศนะเธอหลายๆคนคงรู้แล้วว่าชื่อวง NEVONE มาแบบเป็นเป็นอะไรมายังไงบ้างเออช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมแล้วก็เห็นว่ามีชื่อแฟนคลับมาด้วยปะ
ใช
ใช่
เอ่อยังไงอ่ะเล่าหน่อย
ก็มาจากประโยคที่ว่า the one in Neverland ครับผม
อ่า
ซึ่งก็คือซึ่งก็คือคอนเซปต์ของพวกเรานะครับก็คือเป็นมีความวัยเยาว์ตลอดกาลเหมือนเราอยู่ใน Neverland ครับ
feel feel ปีเตอร์แพนนี้ปะ
ใช
feel feel ปีเตอร์แพ่นเลยก็คือเราจะเป็นแบบเหมือนกลุ่มคนที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนครับผมส่วนเวนดี้เนี่ยคำว่าเวนมันมาจากคำว่า nev มันคือกลับกัน
ใช่เป็นไม่ใช่
ใช่
W นะครับเป็น N เอเป็น V
V E N
เฮ้ยจริงเหรอ
และทีนี้ใช่
ใช่เป็น Wendy
พอมันมี The One in Neverland แล้ว ทุกคนก็จะเป็นเวนดี้ที่เป็น The One in Our Heart ครับผม
โอ้
นี่มันมีความลึกซึ้งใช่ไหม
มันเลิศมากเชื่อป่ะพี่ไม่เคยมองคำว่า NEVONE กลับเป็นเวนดี้เลยจนแบบเออพอรู้ว่าชื่อเวนดี้แล้วอ๋อโอเคเวนดี้แต่ก็คือแบบคงคิดว่าเออมันคงมาจากคอนเซปต์ที่เราพูดกันว่าเออมาจากเนเวอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอกลับชื่อวงแล้วเป็นเวนดี้
อ่าใช่เป็น Neverland มันลึกซึ้งกว่านั้นใช่
ใช่มันลึกซึ้ง
เฮ้ยแก
เป็นเป็น
มาก
V E N เป็น Wendy แบบนี้ไม่ใช่
ใช่
W นะครับ
เวนดี้ก็จะอยู่กับเราตลอดเวลา
อัน
ใช่
เลิศเดี๋ยวมาถึงช่วงแอบเมาส์กันหน่อยดีกว่าเออเพราะว่าได้ยินว่าแต่ละคนอ่ะมันมีความซนแสบอะไรกันบ้างใช่ไหม
แอบเมา
เพราะฉะนั้นแล้วเข้าสู่ช่วงจอยแอบเมาส์ ขอแอบเมาส์กันหน่อยว่าใครอะแสบใครซนที่สุด
ถ้าวัดเรื่องความสนแสบเนี่ย ก็ไม่ต้องมองหน้ากันเลยครับ เพราะว่าก็คือคุณเองครับผม
อ่า
ไม่ใช่พี่โย
จริงๆเราจะมีความสนแสบคนละแบบครับผม
อุ๊ย
บาง
ใช
เมาส์
คนเนี่ย่ ซนเงียบบางคนซนแกลมบางคนซนแบบเด็กแต่บางคนนี่ซนแบบป่วน
อ่ะ
ก็ต้องไปดูกันนะครับว่าใครซนแบบไหน
อันนี้ไม่บอกด้วยป่ะว่าใครโซนแบบไหน
หรือจะบอก
อ่าพี่แทนคุณว่าไงดี
แต่
คิดว่าโซนแบบป่วนน่าจะเป็นพี่โยครับ
พี่โอมีอะไรจะคัดค้านไหมครับ
เป็นความคิดเห็นของน้องแทนครับพี่ก็พี่ก็เตรียมที่จะรับฟังใช่
อ่า
แทนก็ดีใจ
แต่พูดแต่พูดดีๆนะ
อุ๊ยข้างหลังข้างหลังนี่คือรูปหลังกันนะคะไม่หลีกันนะคะจริ่ง
ใช
รักรักกันครับรักกันครับ
ๆเออ
พี่โยจะมีความโซนแบบป่วนครับแล้วก็แทนจะเป็นโซนแกรม
โอ้โห
พร้อมพร้อมจะ
อ๋อ
เก็บแกรมไว้ที่เขา
โซนเล็กๆน้อยๆแบบว่าเรียกว่าไงติดแกรมติดหรู
แกรมมันแบบ ติดแกรมติดหรูอ่ะมันจะมีความคุณหนู fulfill
เหมือน เหมือนได้ยินเสียงทีมงานค้านมาว่าไม่ใช่นะครับ
อ้าว
มีความคุณหนูอะไรอย่างงี้
นะครับ
โอ้
ใช่
ซึ่งไม่มีอะไรเป็นพี่แดนคุณเลย
ผิดแล้วเหรอ
ใช่
อ่าทำไมอ่ะให้แก้ตัวกันหน่อย
ผมขอเฉลยผมขอเฉลยไม่ใช่คุณนะครับเป็นซนป่วนครับ
อ่า
อ่าไม่ไม่รู้
ไม่รู้
รู้หน่อย
เขาก็เลยโยนมาให้โยก่อนเลย
แล้วทำไมถึงต้องโยนไปพี่โยอะครับ
เรารักกันไง
อ่า
เออ ไม่ได้กัดฟันนะจริงๆฉันเห็นกับตาพวกเธอเชื่อได้
แล้ว
<laughs>
แล้วพี่โยคิดว่าพี่โยซนแบบไหนครับ
เราซนเหรอ ก็ไม่นะเราว่าเราไม่ได้ซนขนาดนั้นนะครับ
เออ
และนี่คือเนวันครับผม
มาแอบเมาส์กันหน่อยว่าลักษณะการตอบแชทของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้เราให้น้องเล็กดีกว่าครับเพราะน้องเล็กน่า <laughs> น้องน้องเล็กน่าจะเป็นคนที่ได้สื่อสารกับคนอื่นตลอดเว่ลาใช
ใช ผมเป็นคนสื่อ่สารคนตลอดเวลา
อ่า
เมาแบบคนอื่นใช่ไหมครับ
เออเมาได้เลยเรื่องเป็นที่เปิดโอกาส
อ่ะพี่โยพี่โยจะเป็นคนที่ไม่ตอบแชทตะวันเขา
บางเวลา
<laughs> บางเวลาแต่ช่วงนี้ตอบบ่อยพี่โยรักตะวันแล้วตอนนี้ใช่แต่แต่เวลาพี่โยแบบตะวันพิมพ์ไปประมาณสิบประโยคพี่โยจะตอบมาแค่โอเค
อ่า
<laughs> พี่โยจะตอบมาแค่นั้น
พี่รักตะวันมานานแล้วแต่พี่ไม่แสดงออก
โอ้
เออ
ย <laughs> อ่ะแล้วก็พี่พร้อมแล้วกัน
อ่า
พี่พร้อมจะเป็นคนที่ เวลาเวลาทักไปประมาณหนึ่งประโยคแบบพี่พร้อมอยากได้กำลังใจพี่พร้อมจะ <laughs> เขียนเรียงความกำลังใจมาประมาณสิบประโยค <laughs> สิบบรรทัดแล้วก็ส่งมาแล้วตอนก็อ่านแล้วแบบโอ้ <laughs> พี่พร้อม
เป็นสายให้กำลังใจไหม
ใช่
ใช่เขาเป็นคน
มันให้กำลังใจเป็นสายให้กำลังใจเป็น
take care คนอื่น
ใช
แบบคนคิด่คำพูดเก่งมาก ส่วนพี่แทน
เฮ้ยอย่าพูดเองเลยไม่เป็นไร
อ่ะ
อ่า
เอาไหมเอาไหม
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ทำไม
เอาไหมแบ่ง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 
แทนแทนที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นแทนที่น่ารักเป็นแทนที่เป็นแบบ
แทนที่น่ารัก
เป็นแทนที่อ่านในภาษาคือหมาโกลเด้นเด็กเป็นแทนที่น่ารักแต่ความเป็นจริงแทนเป็นคนที่ตอบแชทได้ห้วนมากครับทุกคน
อ่า
แทนเป็นคนที่ตอบแชทได้แบบเหมือนโกรธใครอยู่หรือว่า
ไม่จริง
ไม่มั่นใจว่าแทนโกรธพี่หรือเปล่า
ไม่จริง ตัวอย่าง
ตัวอย่างเปิดแชทได้ไหมล่ะเออ
เฮ้ยอ่ะ
อ่ะต้องถามต้องถามน้องพร้อมกับตะวันว่าแทนเคยตอบแทนห้วนไหม
แอ บ
เรื่องจริงไหมครับ
เคยครับ
เคยไหมล่ะ
ก็เคยครับแต่ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนไงใช
อ่ามีการปรับเป่ลี่ยน
การปรับเปลี่ยนไหมอย่างเช่นก็มีการเพิ่มตัวสะกดมากขึ้น
อ่า
อ่าให้มันดู อาจจะจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเช่นคำว่า K ก็เป็นคอควาย double
อ่าเป็นคำว่า double
มีรอเรือบ้าง
แต่มันก็เป็นแค่การพิมพ์แทนนะเพราะตัว
ใช
เออ
ตั่วจริงแทนก็เป็นคนพูดไม่ได้อ้วนแหละครับ
เออ
แต่ว่าในแชท่แค่แบบเหมือนคนอื่นพิมพ์คือออ่างเยอะ
ใช เฮ้ยแต่ว่าเขาจะมีอีนี่อีโมจิเอ้ยอีโมจิสติกเกอร์
อ่ะอ่ะ อ่ะ
สติกเกอร์ golden ของพี่แทนเขาชอบใช้มาก
ก็คือส่งไปก็จบบทสนทนา
อุ้ย
<laughs>
โอเค ถือว่าพอหยิกหลังก็ได้พอตัวนะคำถามนี้ แต่ละคนชอบอีทอะไรกันบ้าง เออเผื่อเวนดี้เขาอยากรู้
อ่ะพี่แทนต้องเริ่มก่อนละขอโปรด
ชอบกินชูโรสครับใช่กินบ่อยเวลาแบบอ่านหนังสือหรือว่าแบบเวลาแบบวันนั้นแบบเหนื่อยมากก็จะชอบสั่งมากิน
อืม feel แบบเติมน้ำตาลเนาะ
ๆของชูกำลังเขาเลยครับใช่
ใช่ ความสื่อกำลัง
สำหรับพร้อมเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำครับใช่ต้องเป็นเส้นบะหมี่แล้วก็เป็นเย็นตาโฟแล้วก็ต้องต้มยำด้วยครับผม
อืม <laughs> จริงพี่ตอนพี่ท้องร้องแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ของโยคือมันเป็นไทย traditional ไปเลยจริงๆ เรื่องนี้เราให้พ่อแม่
อ๋อเห็นรู้เห็นรู้
เรื่องนี้เราให้พ่อแม่เคลมได้เลยทั้งของคาวของหวานที่เป็นอันดับหนึ่งของโยก็คือ
เออ
ผัดไทยกับข้าวเหนียวมะม่วงครับ
อุ้ย
ใช่คือสองสิ่งที่เราชอบกินที่สุด แต่ก็ ช่วงนี้ต้องงดอยู่ น้ำตาลขึ้น
น้ำตาลมันเยอะจริง
อ่าของตะวันนะครับก็ถ้าเป็นของเขาก็ชอบกินกะเพราหมูกรอบครับแล้วก็ส่วนของหวานตะวันชอบกินเยลลี่มากครับแบบเวลาตอนไปไหนแบบหรือไปกองออกกองตอนจะพกเยลลี่ไว้ติดตัวตลอดครับ
เหมือนเติมความหวานมาแต่ละคน่อ่ะ
ใช แบบเพิ่ม energy
ใช่จริง อุ๊ย แกมันไวมากเลยอ่ะทำไมวันนี้ฉันทำสคริปต์สั้นขนาดนี้ก็ไม่รู้ มาก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วอันนี้จริงๆโอ้จริง ไวปะ ไวมาก อ่ะ มากันที่ข้อนี้ดีกว่า
ก็งานเร็วๆนี้ของเราครับก็เป็นงาน Mix Pop ครับผมเป็น Mix Pop Bangkok สองพันยี่สิบสี่
ใช่แล้วครับ
ที่มันใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็เป็นงานที่แบบรวมศิลปินหลากหลาย
อุ้ย
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่แล้วครับจากทั่วทั้งเอเชียเลย
ใช
หก
โอ
่
ถึงเจ็ด กรกฎาคม้นี้นะครับ ก็ติดตามรอว่าพวกเราเนี่ยจะไปโผล่ที่ไหนเมื่อไหร่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วก็จะมีโชว์อะไรบ้าง
อ่า
อ่านี่แหละกิมมิคสำคัญ
พอนอกจากโชว์ Shortcut แล้วเนี่ยมันก็ยังมีโชว์พิเศษอีก
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปไม่ได้แล้วป่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว บอกเลยว่าจอยดาจะมีกิจกรรมด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะทุกคน เออ อ่ะสุดท้ายแล้ว ไหนๆก็ มาขนาดนี้ แอบฝากเพลงกันหน่อยยังจะแอบอีกวะ
แอบแอบ
แอบครับ
แอบอยู่อ่ะแอบต่อเลยลูก
สำหรับเพลง Shortcut นะครับ เพลงเดบิวต์แรกของพวกเรานะครับ ก็สามารถไปรับชม เอ็ม วี กันได้ที่ BRIQ Official และ RSMUSIC Thailand ครับ แล้วก็สามารถไปฟังในทุกแพลตฟอร์มได้เลยครับ
แล้วก็ฝากติดตามจอยด้อมนะครับของ NEVONE ในแอป Joylada ด้วยนะครับ
แล้วก็ลุ้นรับโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของพวกเรา สี่ คนด้วยนะครับ
โอโม ก็คือจะเป็นพี่นั่นแหละค่ะที่เป็นคนไปเล่นแทน
ถูก
<laughs> โดนทุบแล้วนะจะบอกให้เออ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามน้องๆกันด้วย แล้วก็เจอกับน้องๆใน Mix Pop Festival นะคะ อย่าลืมติดตามน้องๆกันนะ
อย่าลืมติดตามนะ
เข้ามาที่จะลัดเข้าไป if you wanna know ชักกัน to your heart เต็ม speed แบบไม่ได้โม control ใจให้ดีล่ะเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะถ้าอยากรู้ก็ลอง press it down.